แม่ แม่ แม่วิ่งไป นะ อยู่นี่
คุณย่ากลับมาก่อน เมื่อย่าไปส่งหลานสาวที่โรงเรียน แต่ดันลืมหลานไม่ทันนั่งซ้อนท้ายขี่ไปนู่น แล้วหลานก็ยืนงงเลยทีนี้ คือมันเป็นเหตุการณ์ในโลกออนไลน์ค่ะ ที่บอกเลยว่าเรื่องจริงไม่ใช่คอนเทนต์ คนอยู่ในเหตุการณ์ขำเกือบขิต หลานทั้งคนคุณย่าลืมได้ไง เมื่อคุณย่าท่านจะขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปส่งหลาน เกือบจะถึงโรงเรียนเพิ่งรู้ตัว เอ๊ะ เบาะมันเบาแปลกๆ ต้องย้อนกลับมาแก้ตัวพร้อมความฮาโดยผู้ใช้ ติ๊กต็อก รายนี้ได้โพสต์คลิปสุดขำ พร้อมเขียนแคปชั่นว่า ย่าไปส่งหลานที่โรงเรียน แต่ลืมหลาน ความที่ย่าเลี้ยงหนูมากเกินไป เกือบไปถึงโรงเรียนแล้ว
แม่ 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 แม่ลืมนะขึ้นรถแล้วแม่วิ่งไป นะอยู่นี่
และสำหรับเรื่องราวความฮาย่าลืมหลานครั้งนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี เปิดเทอมใหม่เลยว้าวุ่น เนื่องจากย่าจะไปส่งหลานสาวที่โรงเรียน พอสตาร์ทรถได้ก็ขี่ไปด้วยความเคยชิน โดยที่คิดเอาเองว่าหลานขึ้นซ้อนท้ายแล้ว เมื่อทั้งลูกทั้งหลานตะโกนตาม หลังก็ยังไม่แล กระทั่งขี่ไปจนเกือบจะถึงโรงเรียนเพิ่งจะรู้ตัว ต้องขี่รถกลับมาบ้าน พร้อมกับขำตัวเองแก้เขิน ส่วนลูกหลานที่อยู่ในเหตุการณ์ก็ขำหนักเกือบขิต
ไปถึง ไปถึงโยนน้องจะขวาดังเอาเลยรถล่าง เลยรถล่างจะข้ามได้ยัง แม่จะไม่ ขวาแล้ว ไม่เข้าเลยเดี๋ยวไม่รอมัน ข้ามได้เลยยังแม่ก็จะไม่รอเลยรถล่างมาค่ะ เอามาแล้วจะมีนะ
แล้วไม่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 
ถึงพอว้าว
ด้านชาวเน็ตก็ขำท้องแข็งไม่ไหว หลานทั้งคนลืมได้ยังไง แห่ออกมาแซวเพียบสงสัยกลัวหลานไปสายเลยรีบจัด บางก็เข้ามาแชร์ประสบการณ์ว่าตนก็เคยโดนลืมบ้าง บางก็พลาดมีลืมลูกลืมหลานเหมือนกัน โถคุณย่าขาใครเห็นคลิปแบบนี้ก็ต้องมีขำกันท้องแข็งบ้างแหละ วันหลังอย่ารีบจนลืมหลานอีกนะคะ
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ